สวัสดีครับ บี แอล Channel นะครับ คลิปนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่ง ชาวไร่ชาวนานะครับ ถึงฤดูฝนก็ต้องทำไร่ทำนานะครับ ผลละครับ อยู่ตะกร้านะเมื่อวานนี้ เฮามาถอนกล้าอยู่นั่นนะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็สิดำนาแล้วครับพาทุกคนมาเบิ่งอีกครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ บี แอล Channel นะครับเนาะ นะฮะเริ่มจากตรงนี้ฮะมารถไถนั่นแหละครับ แล้วก็ลงมานี่ฮะ ที่เพิ่นปั้นเอาไว้นะฮะ ก็ หลายพอสมควรแล้วครับมื้อนี้แดดก็ร้อนครับมื้อนี้ นะครับวิถีชาวไร่ชาวนานะครับ ถึงฤดูกาลก็ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วครับ <laughs> แบกอะไรเนาะแบกหญ้าไปงัวบ่ <laughs> หญ้ากับหลาน แบกหญ้าไปให้วัว โอ้สบายแล้วสบายแล้ว เพิ่นว่าคนกรุงเทพดำเป็นอยู่บ่ว่าซั่น <laughs> เป็นบ่เป็นก็ต้องลองแล้วครับ
ถือผ้าถือดาบกับคุ้มมีดออกมา
อยู่ๆกูอันเอาไปกล้าไปห้วยหน้ายางมากว่าโอ้โหไปทางไหนบ่ได้ว่ากูเลยไป
ใบก้า
ปลาร้อยก็
ปาดไปงัวมันเท่าไหร่ งัวมันก็กินคือหญ้าแหล้วเนาะ
ยา
โอ้ นี่ <laughs> มีประโยชน์อีหลีเข้าป่าหน้าน้ำ
เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยก็ได้อีกติ
เอ่อเป็น มูลฝอย
มีดปาดก้า นี่ต้องระวังมือนะครับใครบ่เคยนี่ <laughs> นิ้วหายได้ง่ายๆครับอันนี้เพิ่นเชี่ยวชาญนี่แล้วเนี่ย
บ่เสี้ยนคือจะไม่เฮ็ด
<laughs>
เป็นจังไดคือไก่มันเป็นจังไดเกี่ยวบ่ได้
จักแล้ว งามกว่าเก่ามันตื่นตาตื่นใจกว่าเก่าหมู่เจ้านะ
แย่
ส่งไปกันย่าเบิ่ง
มื้อนี้มื้อที่สองก็สิได้ดำพร้อมลงพร้อม
อืม มือที่สองมือที่สองเจน่าสะดุ้งหมานคือเก่า พี่น้อมแซบแซบอีหลีพี่นี่ หวานเย็น สามเกอครับมื้อนี้ ทุกคนมาเบิ่ง อ่า การเขาเรียกว่า ไอ้นี่นะฮะ ปั้นหน้าครับปั้นปั้นดำฮะ ปั้นไว้ดำเนาะ รถปั่นหน้าครับปั้นไว้แต่ดำนะคือจากมันไถหุดแล้วแล้วมันนี่ก็ ถึงเวลาดำมันก็มาเอารถนี่มาปั่นแล้วก็ดำได้เลยครับ ปั่นหน้าปั่นหน้าตะกี้มีแต่งัวแต่ควายครับตอนนี้ทุกมื้อนี้ใช้เทคโนโลยีแล้วครับ เปิด ปั้นแล้วแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ปั้นไว้ปั้นไว้แล้วก็ดำตามไปเลยครับ อันนี้ก็ปาดก้าเดี๋ยวนี้ว่าแล้วง่ายดอกก้าลายมือนี่ สี่ร้อยห้าร้อยพุ่นเด้เนาะผมว่าเนี่ย
เอาเจ้าเฮ็ดหมองนี้พร้อมบ่
อิหยัง
เจ้าเฮ็ดหมองนี้พร้อมบ่
กูก็เฮ็ดได้ตรงนี้ตัว
เฮ็ดหน้าตรงนี้ไหม
นี่นี่
เฮ็ดใส่สั่น
ชื่อพี่กายนี่บ่
ปีนี้แล้ว
นี่นี่ไหม
เอาเดี๋ยวแล้วก็บ่รู้จักเนี่ยก็ว่าเจ้าเฮ็ดหมองเก่าทั้งหมด
เฮ็ดคือกัน
อันนี้ฮอดไหนนี่
อู้สุดผลแต่ว่ากูไต่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวหน่อย
บอกเรามาโลกเอาเนี่ย
<laughs> ผู้ใดว่าหาตัวเทียบ
พอโพดลงไปแล้วมันเด้อมันมันเศร้าทีละสองเจ้า
อ่ะ มันแพงติลกกาเนี่ยติบอก โอ้ยคันซั่นเขาสิโพสต์บ่มีหยังขายมีหยัง โพสต์ปุ๊บ มีคนสนใจรถแล้วเนาะ
ไปก็ได้นี่หาตัวเทียบยากคือกันแล้วนี่
อืมกล้าเด้งขึ้นมากับมือเลยบ่ต้องลกยาก
ว่าไหนวะ
อืมแม่นบ่
ที่การลบกล้าของ
มันอยู่กับผู้วานแม่นบ่กล้าน่ะ
อยู่กับผู้วานนี่ก็
โอ้ คาดการณ์ถูกว่ามันสิแบบใดเนาะหน้าพี่สาวเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปดำหน้าครับ ถูกแล้วครับ เอาละครับเมื่อวานนี่เพิ่นพากันดำนะฮะ ดำลงมาดำลงมานี่แหละหน้าเพิ่นมีแค่นี้แหละฮะ ก็สิเหลืออยู่บ่หลายครับ หาหกให้น้อยๆแถวนี้เนาะ เดี๋ยว บี แอล สิพาทุกคนไปปิดจ๊อบดำหน้าครับของปีนี้ครับ ไปเป็นกำลังใจให้กันครับไปนำกันเลยครับ หน้าก็บ่หลายนะครับ อันนี้ฮะที่เห็นเอ่อ อยู่นี่นะครับเนาะ ที่ดำมาลงมานี้ นี่นะครับเหลือแค่นี้แล้วฮะมือเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก สิบจินครับเดี๋ยว บี แอล สิปิดจ๊อบครับมือนี้ปิดจ๊อบดำหน้าหลังจากที่เขามาลกกาอยู่นี่ฮะสองตานี่ แล้วก็มาเพิ่นมาดำเมื่อวานนี้แล้วก็มือนี้เหลืออยู่หาหกให้หน่อยๆ บี แอล จะมาปิดจ๊อบดำนานะครับมือนี้มาเป็นกำลังใจกันครับ
ตั้งให้ตั้งนอนหรอ เห็นบ่เดิน
ปิดจ๊อบดำนาครับมื้อนี้หลังจากที่เมื่อวานนี่เพิ่นดำแล้วบ่แล้วนะครับต้องถึงมือ บี แอล คือเก่า มาปิดจ๊อบครับดำนาของปีนี้ครับ บี แอล คือสิสองมือ <laughs> เท่านี้แหละครับ ในการนำให้ดำนานะครับมื้อนี้มากับ เจนอมแซ่บแซ่บอีหลีคือเก่าครับเจนี่เย็นเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับ อ่า สามสี่คนครับมื้อนี้ อ่าหน้าเพิ่นปั่นไว้แต่เมื่อวานนี้ครับมื้อแต่ว่าเพิ่นก็สิเหลืออยู่หน้าโคกอีกบ่หลายครับ นิดๆหน่อยๆเนาะ ผ่านแพงก็มาลกก้าครับมื้อนี้ มาถอนก้าคือเก่าล่ะครับ มืออาชีพแล้ว พูดแล้วครับชาวไร่ชาวนาตังก็ เร่งดำไร่ดำนากันนะครับพูนแหละทงไร่ทงนา ช่วงนี้เขายังอยู่บ้านครับอยู่บ้านนอกเขาก็ต้อง เน้นไปกับ ดำนาครับช่วงนี้ดำนาเป็นหลักเนาะ เพราะว่าชาวบ้านเพิ่นบ่ทันได้ไปหาอีกจักน้อยครับ หลังจาก ดำไร่ดำนาแล้วก็สิไปเก็บเห็ดเก็บเผา ไปหาหน่อไม้หน่อไหลเดี๋ยว บี แอล สิตามเข้าไปครับเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่งนะครับเนาะ
โอ้สิไปหน้าก็ เจ้าก็ไปนอน บ่ได้ไปนอนเลี้ยวงานนี่ เพราะมันยากสิมาเว้าเรื่องซุ่มเรา เออไปซื้อเรามายัง ยามมันว่างบ่
นอนจะก่อนนอนน่ะเย็นๆน่ะนะ
เกี่ยวงามงาม
อันเกี่ยวงามๆ โอ้โหมือสุดท้ายให้สุดท้ายก็เป็นจังซี่วะ โคตรลำบากเลยติ แต่ว่าดำแล้วโคตรงามเลยครับนี่
ยามนั้นก็เกี่ยวงาม
โอ้บัดสิปิด ปิดจ๊อบดำนาครับเจอหน้าแบบนี้นะครับมันบ่มีน้ำนะฮะน้ำมาบ่ถึง แต่ว่าดำแล้วงามนี่ครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง ต้องใช้ไม้นี่ครับแบบนี้ฮะ
แอบลงมันนี่มันหัวมันควันลง
อืม เสียบแบบนี้ ผู้เสียบก็เสียบไปครับ ผู้ดำไม่ดำต้องกด <laughs> โอ้โห สุดยอดครับ
ยอดเจ้านั่น
ไม่อยากบอกแต่ว่าโชคดีว่าเป็น เหลือแค่นี้เองครับแค่นี้แค่นี้แค่นี้ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับให้สุดท้ายโอ้โหเจอหน้าผง เขาเจ้าสิเอิ้นว่าหน้าผงนะแบบนี้ สูงกว่าหมู่ครับมันมีน้ำเขิน ปิดทริปกันทำให้ทำหน้าดำหน้าสำหรับปีนี้นะครับของ บี แอล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ BL channel นะครับ เอาไว้เจอกันทริปหน้าวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ